ไม่ช้ำถึงตาย ยังไงต้องรับให้ได้
ทีมก่อนเลย เพราะเขาจะ เขาร้อง
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดต้องไม่โดนทำร้ายแค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องรู้
จะมายุ่งกับหัว
ว่ารักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด
รถคีเหรอ
ไม่มีค่า
หน้าไปบ้างบางคำไม่เป็นไร
ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
อะไร
กลัวครูมองไม่เห็น
รถ
เมาแต่กูการทำสีผมคุณเจก็ไม่อยากจะพูด
แอบแล้วแอบแบลแล้ว
ไม่พูดกับใครเลยครูเจไม่พูดกับใครเลยแต่ครูการทำสีผม
เป็นคนเหรอ อ้าว
นี่ฉันน่ะทำมาวาวหล่อนนะ หัวทำไปกี่รอบ นี่ ฉันทำแค่สีเดียว
สวัสดีค่ะ
เฉลยก็ได้ ตอนแรกอ่ะไปทำที่ร้านอ่ะบอกว่าอยากได้สีเดียวกับไทล่าแบงค์เคยดูว่านี่หนูอ่ะหนูไม่ใช่พี่หนูแหละ
แต่ละแบงค์
หลายรอบมาก
การ
ทำไปเป็นไทลงไทล่าเป็นคำล่ามาสีเนี้ย
อ๋อโอเคมันอ่อนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ยังเยอะเยอะอยู่
รอนเสียงต่ำ
โอเค
ไม่เขาจะเอาจากข้างล่างขึ้นมาไง
รอนเสียงต่ำไงเราต้องสลับกับคนอื่น
เขาจะเอาใครอ่ะ ไม่แต่คู่นี้เขาต้องไอ้นี่คู่กันเขาต้องคู่กันมันไม่เหลือท่อนอ่ะ
เข้าใจก็ สลับกันนะก็ยังดี เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้เนาะ
ได้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง นั่งก่อนครับ
อ่ะพี่กัน
เอาเร็วมายืนเลยซ้อมเพลงธีมก่อน
ไม่เป็นไรครับ ครบแล้วเหรอมาดูน้อย
มาเร็ว มันเหมือนไม่ครบคนอ่ะ
ๆครบแล้วเหรอ ไม่ดูน้อยๆอย่างนี้
อุ้ยเรื่องหลายคนดีเรื่อง
ว่านเป็นลางสัง
ขาดใครอ่ะ
เขาเรียกไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะวิ่งอะไรนะ
พันหนิม
วิ่งแต่
4 คูณ 100
วิ่งผลัด
วิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวรอเพลงธีมก่อนเลย
นี่เห็นผมผู้การไหม
โอ้ยนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรแปลกประหลาดเลยแค่เปลี่ยนสีนิดเดียว
การเหมือนอยากเหมือนคุณเจ
ไม่อยาก นี่
คุณการมีไอดอล
ถ้าใครมีอะไรจะส่งได้นะฮะเอา Messenger มาด้วยวันนี้
บริษัท
ได้เลยครับพี่
กระเป๋าอะ
สีผมเหมือนด้วยเวลาถอดหมวกมาจะเป็นสีนี้
ไม่ดูมิวสิก มีกระเป๋าเอกสาร
ถอดหมวก
เอามายัง
เพื่อนนะครับตามเพื่อนนะ
ตามเลยเร็ว
อะไรปั๊มอย่าง
ป้าเดี๋ยวแกล้งหนิมเนี่ย หนิมมาปุ๊บวิดพื้น
ว้าย ปั่นจิ้งหรีดแล้วกัน
อะไรครบทำไมมันน้อยจังอ่ะ
นี่ไม่ชินหรอปีที่แล้วเหลือ 4-5 คนไม่ชินหรอแล้วหลังใหญ่อย่างเงี้ยโอ้ย
เล่นซ่อนหาสบายเลย
แล้ว
อ่ะ คุณบิ๊กบอกเลยคู่แรก พริ้งร้องคนแรก
เพลงธีมนะ
เป็น theme song ซ้อมกันเลย
พริ้งหนิม
พริ้งหนิม
พริ้งกับหนิม
มาดิเอามาเลยเอามาเลย
เปล่าลูกเปล่าอันนี้คือจาก
ยืมไว้ก่อน
พริ้งบนทางเดินหนิมอุปสรรค ต่อไปว่าน กับเบียร์
ปูทาง
แต่จุดหมาย
อุปสรรคขวากหนามมากมายเหลือเกิน
ฝันนั้นไกลก็เป็นเบียร์ ต่อไปกู๊ดกรีน
เขาเรียกว่าแบ่งกันแบบปะไปเลย
กู๊ดกับกรีนนะครับกู๊ดก่อนบนทางเดินที่ดูยาวไกลนะกรีนจะไม่มีวัน
ไหนที่หันหลังกลับ
ต่อไปนัด กับกี
นัท
อาจจะล้มจะมีน้ำตาเป็นนัดนะครับ กีฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินนะครับ รอนสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
จะทำให้ได้
รอนกับโบ
เหนื่อยสักเท่าไหร่ทุ่มเทกายใจ
ขอท่อนเร็ว
ถ้าประสานไม่ได้เปลี่ยนนะ
ถ้าขึ้นประสานไม่ถึงสูงก็
ลงมาต่ำ
อาจจะต้องสลับกันนัดสลับกันน้องนัดเดี๋ยวเขาฟังก่อน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นเบน
มิกกี้จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
ผู้หญิงครบหมดแล้วใช่ไหม
โอเค
แล้วก็
แป๊บ
แป๊บ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าจะไปไขว่คว้ามาเหมือนใจฝัน แล้วก็โบ
สามคน
โบกุ๊ดพลิงสามคน
รับ
ให้ทุกสายตาจ้องมองให้คนชื่นชมตัวฉันปั๊ม ที่เหลือจะไปถึงปลายทางวันนั้นจะเป็นอยู่ในแสงไฟ ที่ผู้หญิงที่เหลือกรีนมิกกี้หนิมสักวันต้องเป็นของเราสักวันต้องมีวันนั้น
อ่ะลองเลย
เข้าใจไหม
ได้แล้วนะ
ที่เหลือเหมือนเดิมครับใช่ไหม
ความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
There's only thing that I got to do.
มากมายเหลือเกิน
อุ้ย
อุปสรรคความมากมายเหลือเกิน
เบียร์
ตรงท่อนแรป
พูดร้องไงนะ
ท่อนแรปเป็น
ท่อนแรปเปลี่ยนคนแล้วนะครับ
เปลี่ยนเป็นเบียร์ร้อง
เบียร์ร้องคนเดียวทั้งหมดเลย จริงๆนะเขาเนี่ยเขากด ไม่เห็นยากเลย1 2 3 4 5 8บรรทัดเอง
เนื้อภาษาอังกฤษจำเอง
แปลกใครไม่เท่าไหร่เอาภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ไม่เป็นไรมีเก่งๆเยอะเดี๋ยวกีก็เก่งภาษาอังกฤษเบนก็เก่งภาษาอังกฤษ
นะ
มาให้พี่กีดีกว่าพี่กีอายุมากกว่า
แม่ให้รับดีกว่าเปลี่ยน
อ่ะขึ้นหัวเช็คคีย์มานิดนึงครับ backing track เปิด backing track นะครับแป๊บ เฮ้ย
อะไรเรื่องอะไรยังไง
อุ้ย เอาท่ามาก่อนเลย
ต้องร้องวันนี้แล้ว
ภาษาอังกฤษก็บอกเลยตั้งแต่แรกให้ช่วยกันจำไงก็บอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าให้ทุกคนฟังท่อนนี้อยู่แล้ว
มันต้องมีการสลับร้องอยู่แล้ว
โอ้ย2 วันทันอยู่แล้ว8 บรรทัดเองชิวๆ
วันละ4 บรรทัด
ดังไม่ต้องดังมากครับเอาแบบได้ยินเสียงร้อง
หรือว่าจะช่วยเพื่อน
เดี๋ยวนะครับโทษครับ
ฟังครับ
คราวนี้ขอยืนเรียงแบบ ใครอยู่ตรงกลางใครเริ่มก่อนก็เป็นคู่แรกนะครับอยู่ตรงกลางครับที่เหลือก็แยกออกไปครับจะได้ดูง่ายๆหน่อย
เหมือนจริงนะคะ
ไม่ต้องมา
มีป่ะ
อุปสรรคความ
ไม่ต้องใหม่ไหม
ยังไม่ต้องใหม่ดีกว่าครับ
ปั๊มตรงจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังอยู่ในแสงไฟ
ดังนิดนึง
เดี๋ยวคุณพี่จะไปบอกให้ ยืนยังไงเอ่ย
ใครไม่ work ข้อไหนเราเปลี่ยนนะ ใครได้ท่อนดีร้องไม่ดีเปลี่ยนนะคะคำนี้
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
ขอ backing track แล้วกันครับ
สักความงามมากมายเหลือเกิน ถูกปะคะครูวิคะบนทางเดิน
บนทางเดิน
บนทางเดิน
ความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง เฮ้ยครูขาเอาอะไรที่ไม่มีทอทหารได้ไหม บนทางเดินบนทางเดินบนทางเดิน บนทางเดินโอ้ย อย่าไม่ที่มันทำความทำเป็น
เอาแบบว่ารวดเร็วนะตอนนี้
เพลงตีนก่อนไงแล้วก็แยกแล้วก็เราก็แยกกัน
นับเองนะพิง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
แข็งแรงแต่แรกเลย
ว่า
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จังหวะ
พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดิน
แข็งแรงกู๊ด
กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวัน
หวานมาก
ที่หันหลังกลับ
เออ เดี๋ยวให้พี่โบติว
มีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
แรงกี่
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
ก็เป็นหรอ
จะเป็นอย่างฝันไป
นะ
ที่จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
หวานไปรู้ไม่แข็งแรง
ให้ดังฝัน
ให้ดังฝัน ฝากผ่านก่อนทำก่อน ว่ากัน เริ่มถอยหลังหน่อย มันเลยนะมันเลยนะครึ่งหลังอ่ะ
ลองท่อนไหนอะท่อนแรกท่อนก่อนนะ
ไปเป็นดาวนะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ